ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับเรื่องน้ำมันที่ส่งเข้าไปเนี่ยให้กัมพูชาเพื่อเอาไปเติมรถถังไปเติมยุทโธปกรณ์และสุดท้ายน้ำมันอันนั้นก็มาฆ่าทหารไทยนะครับวันนี้เราจะมาคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันครับกับแขกรับเชิญของเรานะครับรองศาสตราจารย์ดรชิตตะวันชนะกุลอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนุสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อาจารย์ขยายให้ฟังหน่อยฮะตกลงเรื่องน้ำมันเนี่ย มันเข้าไปในกัมพูชายังไงฮะทางเรือหรือว่าเข้าไปทางบกอะฮะ
ค่ะเริ่มต้นก็เรียนอย่างนี้ก่อนนะคะว่ากองกำลังของกัมพูชาเนี่ยจะกล้าบังอาจเหิมเกริมรบกับไทยต่อหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยสำคัญนะคะหนึ่งก็คือเขมรมียุทธปัจจัยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันใช้เติมรถถัง BM21 และอื่นๆปูนใช้ในการทำบังเกอร์รวมถึงอาหารซึ่งเป็นเสบียงในการรบหรือไม่นะคะแล้วประเด็นที่2ก็คือกัมพูชามีเงินในการไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์หรือเปล่าใช่ไหมคะคราวนี้เอาประเด็นที่สังคมคาใจมากๆเนี่ยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรื่องน้ำมันนะคะว่าปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยยังมีการส่งน้ำมันของประเทศไทยไปให้กองกำลังกัมพูชามาเข็นฆ่าทหารไทยหรือไม่นะคะก็ต้องทำความเข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะคะว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ย รัฐบาลไทยมีมาตรการปิดด่านไทยกัมพูชา ดังนั้นสินค้าของไทยเนี่ยไม่สามารถส่งออกไปยังกัมพูชาทางบกนะคะทางบกเนี่ยไปไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับ
แต่การส่งสินค้าไปกัมพูชาผ่านทางเรือทางอากาศหรือผ่านประเทศอื่นโดยมีจุดหมายปลายทางคือกัมพูชาเนี่ยสามารถทำได้ไม่ผิดกฎหมายนะคะ
อืมครับ
คราวนี้พอมาประเด็นน้ำมันเนี่ยซึ่งเป็นสินค้ายุทธภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในการรบใช่ไหมคะมันก็เช่นเดียวกับสินค้าอื่นๆนะคะเพราะถ้าเราฟังจากคำแถลงของโฆษกกระทรวงพลังงานเนี่ย เมื่อวันที่12ธันวาที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพบว่า รัฐบาลหรือกระทรวงพลังงานเนี่ย ไม่ได้มีคำสั่งระงับการส่งออกน้ำมันไปยังกัมพูชานะคะแต
อ้าว่
เป็นการขอความร่วมมือนะเขาบอกว่าขอความร่วมมือจากผู้ค้าน้ำมันให้งดการส่งออกไปยังกัมพูชานะคะอันนี้คือที่โฆษกกระทรวงพลังงานได้พูดเมื่อวันที่12ธันวา แล้วโฆษกกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ยังได้ระบุต่อว่าไอการขอความร่วมมือดังกล่าวเนี่ยได้รับความร่วมมือดีมากเลยจากผู้ค้าน้ำมันทุกรายนะคะ
อืม
แล้วก็ กระทรวงพลังงานเนี่ยก็ยังมีการกำชับให้สำนักงานพลังงานจังหวัดทุกจังหวัดในพื้นที่ติดชายแดนเนี่ยตรวจสอบการลักลอบส่งออกน้ำมันทั้งที่ส่งจากไทยและลักลอบการส่งผ่านลาว ซึ่งพอตรวจสอบแล้วเนี่ยแล้วก็จากการที่ดูแลเป็นอย่างดีเนี่ยทำให้ตั้งแต่เดือนกค.เป็นต้นมาเนี่ย ไม่มีการส่งออกน้ำมันทุกรูปแบบจากไทยไปยังกัมพูชา 100% เลยนะอันนี้คือที่โฆษกกระทรวงพลังงานได้พูดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมนะคะ
โฆษกบอกว่าไม่มีการส่งน้ำมันเลยเนี่ยมันคล้ายๆกับเวลาที่ตำรวจไปบอกว่าไม่เห็นมีการขายสลากลอตเตอรี่เกินราคาเลยอารมณ์นี้ผมว่ามันคล้ายๆกันได้ยังไงชอบกลนะฮะอาจารย์แล้วไงต่อครับ
ค่ะก็ คือจริงๆถ้าแปลความที่เมื่อกี้คุณนุแล้วก็ที่โฆษกกระทรวงพลังงานพูดมาทั้งหมดง่ายๆก็คือว่า ตั้งแต่กค.เนี่ยไม่มีน้ำมันจากบริษัทน้ำมันในไทยส่งไปยังกัมพูชาเลยไม่ว่าจะเถื่อนไม่เถื่อนเนี่ยไม่มีเลยนะคะ
ครับ
แต่คราวนี้พอเรามาพิจารณาคำกล่าวของโฆษกกระทรวงพลังงานเนี่ยมันขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะยังไงบ้างก็คือประการแรกเนี่ย เราต้องทราบว่าโฆษกกระทรวงพลังงานหรือกระทรวงพลังงานต้องทราบว่าบริษัทค้าน้ำมันเนี่ยเขาไม่ใช่มูลนิธินะคะที่ทำการกุศล แต่ว่าเป็นกลุ่มทุนนะคะเป็นธุรกิจเอกชนซึ่งมีเป้าหมายแสวงหากำไรสูงสุด ดังนั้นการที่กระทรวงพลังงานขอความร่วมมือเนี่ยแล้วบริษัทผู้ค้าน้ำมันเนี่ยจะงดส่งออกน้ำมัน 100% เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะเพราะเมื่อเราพิจารณาประเทศอื่นๆเช่นญี่ปุ่นนะนะคะที่ เป็นชนชาติที่ขึ้นชื่อว่ามีความรักชาติอย่างเต็มเปี่ยมนะคะพร้อมเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อชาติเนี่ยแต่ตอนปี 2552 นะคะที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการสั่งระงับการส่งออกสินค้าทุกชนิดไปยังเกาหลีเหนือ อันนั้นเป็นคำสั่งเลยนะคะไม่ใช่ขอความร่วมมือเป็นคำสั่งเลยให้ระงับการส่งออกสินค้าทุกชนิดไปยังเกาหลีเหนือแต่ก็ยังตรวจพบการลักลอบส่งออกสินค้าของผู้ประกอบการญี่ปุ่นไปยังเกาหลีเหนืออยู่อันนี้คือกรณีญี่ปุ่นนะคะที่มีคำสั่งเรียบร้อยไม่ใช่ขอความร่วมมือแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการลักลอบส่งออกสินค้าของผู้ประกอบการญี่ปุ่นไปยังเกาหลีเหนืออยู่ ดังนั้นหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าการที่บริษัทน้ำมันสัญชาติไทย ซึ่งเคยได้รับผลประโยชน์มหาศาลนะคะจากการขายน้ำมันให้กัมพูชาเนี่ยแล้วพอกระทรวงพลังงานบอกว่าขอความร่วมมืองดส่งไปยังกัมพูชาแล้วทำได้ 100% เนี่ยตามที่โฆษกกระทรวงพลังงานกล่าวเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ ประเทศญี่ปุ่นเขาอาจจะต้องมาดูงานประเทศไทยว่าทำได้ยังไงนะคะขอความร่วมมือแล้วให้กลุ่มทุนเนี่ยโหปฏิบัติตามได้อย่าง 100% เลยนะคะ
ถ้าฟังจากกระทรวงกระทรวงพูดนะมันเหมือนบริษัทค้าน้ำมันของไทยเนี่ยเลื่อนรักชาติเขา100%เลยนะอาจารย์คือแบบไม่ส่งน้ำมันก็ไม่ส่งน้ำมันขอความร่วมมือก็แบบว่าเป็นเด็กดีเอาเป็นว่าไม่เชื่อไม่เชื่อนะครับไงต่อครับอาจารย์
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะถ้าเราดูว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีการทุจริตคอร์รัปชันในระดับวิกฤตนะคะ แย่นะคะการคอร์รัปชันของประเทศไทยแย่กว่าประเทศญี่ปุ่นถึง80อันดับ มันก็ต้องมาดูว่ากระทรวงพลังงานทำเช่นใดจึงขอความร่วมมือกับกลุ่มทุนที่มีเป้าหมายแสวงหากำไรสูงสุดให้ปฏิบัติตามตั้งแต่กคกรกฎามาเลยเนี่ยจนตอนนี้ธันวาคมแล้วเนี่ยไม่มีผู้ประกอบการรายใดส่งน้ำมันไปยังกัมพูชาเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่แปลกคราวนี้แต่อีกประเด็นหนึ่งที่เราจะมาดูกันว่าเอ๊ะทำไมโฆษกกระทรวงพลังงานพูดอย่างนี้มันเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหรือไม่ก็คือว่า โฆษกกระทรวงพลังงานเนี่ยพูดเมื่อวันที่12ธันวาที่ผ่านมาใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้ว่าตั้งแต่กรกฎาเนี่ยไม่มีน้ำมันของไทยทั้งเถื่อนและไม่เถื่อนส่งไปยังกัมพูชาเลยแต่นะคะกองทัพเรือมีการแถลงเมื่อ 2-3 วันที่แล้วอะค่ะว่ามีเรือสัญชาติไทย ที่ขนน้ำมันและสินค้าจอดเทียบอยู่แถวเกาะกง เรือสัญชาติไทยนะคะเรือน้ำมันสัญชาติไทยจอดเทียบอยู่แถวเกาะกงนะคะ และก็ น่าจะประมาณเมื่อ2วันที่แล้วนะคะนักข่าวเนี่ยได้ถามทางท่านผอ.ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลก็คือสรชลนะคะว่าตอนนี้ยังมีการลักลอบขนน้ำมันเข้ากัมพูชาทางเรือหรือไม่อันนี้คือน่าจะประมาณเมื่อวันที่17ธันวานี้เองเมื่อ2วันที่แล้วนะคะนักข่าวถามว่ายังมีการลักลอบขนน้ำมันเข้ากัมพูชาทางเรือหรือไม่ทางผอ.สรชลเนี่ยค่ะก็กล่าวว่า ปัจจุบัน ยังพบผู้ประกอบการไทยลักลอบส่งน้ำมันไปยังกัมพูชานะคะปัจจุบันนะยังพบผู้ประกอบการไทยลักลอบส่งน้ำมันไปยังกัมพูชา แต่หลังจากที่สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือก็คือสมชเนี่ย มีคำสั่งงดส่งออกน้ำมันของไทยไปยังกัมพูชาก็คือเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะก็พบว่าสถิติการลักลอบส่งน้ำมันไปยังกัมพูชาเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องอันนี้คือที่ท่านผอ.ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวนะคะ ตรงนี้ชี้ให้เห็นว่ายังไง ทั้งหมดนี้ก็ชี้ให้เห็นว่า ข้อมูลเนี่ยที่โฆษกกระทรวงพลังงานแถลงสู่สาธารณชนเนี่ย ไม่เป็นไปตามข้อมูลที่ทางสรชลแถลงนะคะซึ่งศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเนี่ยเป็นหน่วยปฏิบัติการที่อยู่ในพื้นที่จริงนะคะดังนั้นการแถลงของโฆษกกระทรวงพลังงานเมื่อวันที่12ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งก็เป็นการแถลงในนามของกระทรวงพลังงานนะคะซึ่งมีคุณอรรถพลฤกษ์พิบูล เป็นรัฐมนตรีแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกระทรวงเนี่ย ต่อสื่อมวลชนนะคะจึง เข้าข่ายนะคะเป็นกรณีที่ไม่เปิดเผยหรือให้ข้อมูลข่าวสารอันอยู่ในความรับผิดชอบของตนเนี่ยอย่างถูกต้องครบถ้วนและไม่บิดเบือนแก่ประชาชนนะคะซึ่งในประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าการกระทำการกล่าวเท็จดังกล่าวเนี่ยหากเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็เข้าข่ายกระทำการอันฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมข้าราชการการเมืองพ.ศ. 2564 นะคะ สำหรับในกรณีข้าราชการประจำเนี่ยก็เป็นกรณีกระทำการฝ่าฝืนพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. 2551 ค่ะ ค่ะอันนี้ก็
อืม
ค่ะ
แสดงว่าโฆษกกระทรวงพลังงานแถลงผิดกับข้อเท็จจริงที่ทางสรชลเนี่ยพูดออกมาวันนี้เนี่ยสังคมก็เริ่มเห็นแล้วนะว่างานนี้เนี่ยกระทรวงพลังงานเนี่ยแถข้างๆคูๆแล้วพูดไม่ตรงความเป็นจริงนะฮะไม่ปกป้องประเทศชาติไม่ปกป้องทหารของประเทศชาติแต่ปกป้อง มันไม่รู้ของใครก็ไม่รู้ยี่ห้อไหนก็ไม่รู้อันนี้เนี่ยจะมีใครไปฟ้องเอาผิดกับโฆษกกระทรวงพลังงานหรือไม่ฮะอาจารย์ครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของปปช.นะคะเพราะว่าปปช.เนี่ยมีหน้าที่จะต้องในฐานะที่เป็นองค์กรอิสระที่ต้องตรวจสอบนะคะการทำงานนะคะการปฏิบัติหน้าที่ว่าเป็นไปตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วก็ตามกฎหมายอื่นหรือไม่นะคะของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคราวนี้ถามว่าปปช.มีข้อมูลแล้วหรือไม่อาจารย์ก็ได้ทำหนังสือเปิดผนึกนะคะจดหมายเปิดผนึกถึง ท่านนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะคะก็ลงรายละเอียดข้อเท็จจริงไปแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของปปช.ถามว่าประชาชนไปยื่นได้ไหมต่อปปช.นะคะก็สามารถทำได้แต่ว่า ในฐานะที่ปปช.เนี่ยก็กินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนอาจารย์คิดว่าบางทีมันก็ไม่จำเป็นที่ จะต้องให้ประชาชนไปเหนื่อยที่จะต้องไปยื่นเองนะคะเพราะว่าปปช.ก็มีได้รับรายงานเรื่องนี้จากการที่อาจารย์ได้ยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะคะว่าการให้สัมภาษณ์ของคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลเนี่ย ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในวันที่9ธันวาคมกับการแถลงของโฆษกกระทรวงพลังงานนะคะซึ่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย การสัมภาษณ์2ครั้งนี้มันเป็นการสัมภาษณ์ที่มีถ้อยแถลงหรือก็ข้อมูลข้อเท็จจริงที่มันขัดแย้งกันเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกรณีที่เข้าข่ายการปฏิบัติหน้าที่ที่ฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองค่ะ
รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ออกมาแถลงเหมือนกันนะฮะอาจารย์ก่อนหน้านี้ว่าน้ำมันที่ส่งให้ทางกัมพูชาเนี่ยไม่มีตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเขาพูดเหมือนกับโฆษกพูดใช่ไหมฮะอาจารย์
อ๋อไม่ค่ะพูดไม่เหมือนกันก็คือว่านักข่าวเนี่ยไปถามเมื่อวันที่9ธันวาคมนะคะวันที่9ธันวาคม ว่า ตอนนี้ยังมีการส่งน้ำมันไปยังกัมพูชาทางเรืออยู่ท่านเนี่ยจะมีการตัดเส้นทางลำเลียงดังกล่าวหรือไม่อันนี้คือที่นักข่าวถามท่านอรรถพลใช่ไหมคะรมว.พลังงานคราวนี้คุณอรรถพลรมว.พลังงานเนี่ยก็ตอบกลับมาว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคง เพราะเป็นเรื่องยุทธวิธี คำตอบนี้หมายถึงอะไรคำตอบนี้ก็หมายถึงว่า ก็เป็นการรับของรมว.พลังงานว่ามันยังมีการส่งน้ำมันของประเทศไทยเนี่ยไปยังประเทศกัมพูชาอยู่ใช่ไหมคะเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่มีท่านก็คงตอบนักข่าวไปว่าเอ้ยตอนนี้มันไม่มีนะกระทรวงพลังงานเนี่ยควบคุมดูแล 100% ไม่มีการส่งตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยไม่มีการส่งน้ำมันใดๆไปยังประเทศกัมพูชาใช่ไหมคะแต่คราวนี้คำตอบที่ท่าน อรรถพลฤกษ์พิบูลรมว.พลังงานตอบนักข่าวไปบอกว่าก็คือเป็นการรับมาค่ะที่นักข่าวถามว่าตอนนี้มันมีการส่งน้ำมันไปยังกัมพูชาทางเรืออยู่ท่านจะตัดเส้นทางไหมท่านก็ตอบว่าพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่เรื่องของท่านท่านก็โยนให้ฝ่ายความมั่นคงไปพิจารณาก็แสดงว่ามันก็ต้องมีนะคะแต่คราวนี้พอวันที่12ธันวาคมที่ทางโฆษกกระทรวงพลังงานมาแถลงต่อสื่อมวลชนเนี่ยก็บอกว่าไม่มี ผู้ค้าน้ำมันรายใดในประเทศไทยเนี่ยส่งน้ำมันไปยังกัมพูชา 100% เลยไม่ว่าจะแบบเถื่อนหรือแบบไม่เถื่อนนะคะเพราะว่าทางกระทรวงพลังงานได้มีการขอความร่วมมือผู้ค้าน้ำมันทุกรายมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลของทั้งสองท่านเนี้ยที่ให้เปิดเผยต่อสาธารณชนมันเป็นข้อมูลที่เข้าข่ายขัดหรือแย้งกันนะคะ ค่ะ
ตอนนี้ประชาชนที่ดูรายการและฟังอาจารย์พูดเนี่ยทุกคน ตั้งข้อสงสัยฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐมนตรีกับโฆษกกระทรวงพลังงานเนี่ยเขาทำหน้าที่ของรัฐมนตรีที่ต้องปกป้องประเทศชาติหรือเขาทำหน้าที่เป็นหนังหน้าไฟให้กับบริษัทค้าน้ำมันกันแน่เขาเข้าใจผิดไหมฮะว่ารัฐมนตรีกับโฆษกเนี่ยเขาต้องทำหน้าที่อะไร หรือ ยังไงเข้าใจบทบาทตัวเองผิดหรือเปล่าอาจารย์
คือก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคือท่านคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านปัจจุบันเนี่ยคืออดีตท่านเคยเป็นประธานบริหารของบริษัทปตท.ใช่ไหมคะซึ่ง ถ้าในตอนนี้ท่านไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแต่ท่านเป็นCEO เป็นประธานบริหารของบริษัทปตท.เนี่ยการที่ท่านพูด คำกล่าวดังกล่าวเนี่ยว่าเอ้ยตอนนี้ มันจะมีการส่งน้ำมันของประเทศไทยไปยังประเทศกัมพูชาหรือไม่ตอนที่นักข่าวถามมาแล้วท่านจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงไม่เกี่ยวกับท่านเนี่ยมันก็คงไม่แปลกถ้าท่านเป็น CEO ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนใช่ไหมคะ เพราะว่ากลุ่มทุน พลังงานหรือกลุ่มทุนใดๆเนี่ยโดยปกติแล้วก็ต้องแสวงหากำไรสูงสุดแล้วเพราะฉะนั้นในฐานะถ้าเป็นประธานหรือเป็น CEO ของบริษัทปตท.เนี่ย จะอยากขายน้ำมันให้กัมพูชาแม้ว่าประเทศกัมพูชาจะเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของประเทศไทยมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าตอนนี้บทบาทหน้าที่นะคะของคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลเนี่ยไม่ใช่เป็นประธานบริหารของบริษัทปตท.แล้วไม่ใช่เป็น CEO ของปตท.แล้วแต่ว่าทำหน้าที่ในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทยดังนั้นจริงๆแล้วท่านมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะคะมาตรา 52 ประกอบมาตรา 3 วรรค 2 ที่บัญญัติว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีหน้าที่พิทักษ์รักษาดินแดนที่ไทยมีสิทธิอธิปไตยความมั่นคงแห่งรัฐแล้วก็เกียรติภูมิของชาติค่ะไม่ใช่พิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของกลุ่มทุนใดๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนพลังงานหรือกลุ่มทุนอื่นใดค่ะ
ด้วยความเคารพท่านรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานคนใหม่นะครับคือ รัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยมีรัฐมนตรีคนนอกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมีประมาณ5คนนะฮะ คุณศรีหศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทำงานได้ระดับ top form คุณเอกนิติรัฐมนตรีกระทรวงการคลังทำงานระดับยอดเยี่ยมมากนะฮะคนละครึ่งแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะทำเพื่อเป็นการทำให้เศรษฐกิจประเทศเนี่ยดียิ่งขึ้นนะฮะคุณสุปจีขายข้าวแล้วก็อย่างอื่นดีมากมายแต่คุณ
อรรถพลค่ะอรรถพลเลิศพิบูลค่ะค่ะ
อรรถพล ขนาดชื่อผมยังจำไม่ได้นะคะเป็นคือพูดง่ายๆคือท่านยังไม่ได้มีผลงานอะไรมาเลยขนาดผมยังจำชื่อไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วยเรียนให้ท่านช่วยทำงานนิดนึงนะคะ2 เดือนแล้วนะคะมีผลงานอะไรมั่งเพราะว่ารัฐมนตรีพลังงานคนเก่านะคะ คุณพีรพันธ์นะฮะท่านก็พยายามจะทำเรื่องลดค่าไฟพยายามที่จะเลิกน้ำมันเข้ากับสิงคโปร์นะครับแต่ว่าท่านรัฐมนตรีพลังงานคนนี้ท่านมีผลงานอะไรบ้างฮะถ้าท่านทำไม่ได้ท่านลาออกดีกว่านะฮะเพราะรู้สึกว่าท่านจะเป็นรัฐมนตรีคนนอกที่ไม่มีผลงานเลยนะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์แต่ว่ามีนิดนึงฮะอาจารย์คราวหน้าจะคุยกับอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับการที่ฮุนเซนนะฮะพวกจีนเถาเนี่ยมาซื้อหุ้นในบางจากแล้วก็หุ้นหลายตัวนะฮะอยากให้อาจารย์มาช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยเพราะว่าดูเหมือนว่าสื่อมวลชนแล้วก็รายการต่างๆเนี่ยละเลยพูดเรื่องนี้ไปว่าเงินของฮุนเซนเนี่ยมาซื้อหุ้นในประเทศไทยนะครับยังไงฝากอาจารย์นิดนึง
ค่ะ
คราวหน้าจะคุยกันเรื่องนี้นะครับวันนี้จะขอขอบคุณอาจารย์ชิตวันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.ชิตวันนะครับชนะกุลนะครับอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็เรื่องของน้ำมันนะครับก็ หวังว่าเรื่องนี้เนี่ยทางฐานเรือตอนนี้ก็คุมเข้มนะครับน้ำมันที่จะส่งไปทางเรือนะครับที่เอาน้ำมันของสิงคโปร์แล้วก็ส่งไปที่กัมพูชาตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะระงับยับยั้งไว้หมดแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอตำหนิแล้วกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องขอความร่วมมือบริษัทค้าน้ำมันนะครับแต่มันอยู่ในช่วงของกฎอัยการศึก มันต้องใช้คำสั่งนะครับหวังว่าท่านจะรู้ร้อนรู้หนาวในบทบาทหน้าที่ของตัวเองเคยเป็น CEO ปตท.น่าจะรู้นะครับว่าเป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยควรจะต้องทำตัวอย่างไรนะครับอันนี้เป็นการตินะครับ เพื่อให้ท่านเนี่ยปรับปรุงตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้ท่านเป็นรัฐมนตรีในใจของคนไทยนะครับเป็นรัฐมนตรีพลังงานที่คนรู้สึกว่าท่านทำเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยเหมือนกับ คนเดิมมาคุณพีรพันธ์นะครับก็หวังว่าท่านจะ ทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยและคนไทยนะครับท่านกินเงินเดือนภาษีประเทศไทยนะครับไม่ได้กินเงินเดือนภาษีบริษัทค้าน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ฝากนิดนึงนะครับอันนี้คนเขาพูดกันนะฮะเราก็อยากเอามาฝากต่อวันนี้ก็จากการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนในการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคนที่ไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจ 0921210669 0921210669 หรือว่า LINE แอดคอดี้ไทยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ